โอเคครับ สวัสดีชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Lord of Nazarick นะครับเซิร์ฟเวอร์จีน เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูในส่วนของ PVP กันนะครับ เป็นรอบชิง ไม่รู้ว่ายังดูได้อยู่หรือเปล่านะครับ แล้วก็จะให้ดูด้วยว่าทีมถึกเนี่ยแบบถึก vs ถึกเนี่ยเขาใช้ตัวละครไหนกันบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าเนาะ อัปเดตตู้กาชาสักหน่อยนะ ตอนนี้ก็มีตู้นี้เข้ามานะครับสำหรับคนที่เล่นเซิร์ฟเวอร์จีนอยู่ ตู้นี้คือตู้ที่ดีมากๆนะ เราจะสามารถใช้แหวนในการสุ่มได้ แล้วก็มีอีเวนต์ใหม่มาด้วยเหรอ อีเวนต์เดี๋ยวค่อยไปว่ากันนะ น่าจะมีตัวอีเวนต์ ของตัวเนี้ยนะครับ ตอนนี้มีตู้กาชา คือตู้กาชาเนี่ยมันเข้ามาแบบซ้อนๆกันเลยนะสำหรับเกมเนี้ย เดี๋ยวเราค่อยมาสุ่มกัน เดี๋ยวผมจะรีวิวตัวนี้ด้วย เดี๋ยวพรุ่งนี้แหละ เดี๋ยวผมจะรีวิว2ตัวนี้ให้นะครับสำหรับตัวน้องน้ำกับตัว แท้งเขียวนะครับ อ่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดู PVP กัน PVP แบบ real time เนาะ ก็จะเป็นตรงนี้ โอ้ ซีซั่น12อะนะ อ้าว แสดงว่าดูไม่ได้แล้วครับ ต้องขออภัยด้วยนะ แต่ว่า ขอดู ranking ได้ไหมเนี่ย ตรงนี้ อ่ะ ตอนนี้แต้มโหเขาแบบ record ไม่มีด้วย ดูไม่ได้แล้วนะครับ กะว่าจะเอาทีมถึกมาให้ดูนะครับ ผมก็ไม่เคยตีด้วยตรงนี้ โอเค ไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวเรามาสุ่มกาชาแล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวจะมาสุ่มเป็นตู้นี้แล้วกัน ขอดูก่อนในตู้กาชา มี2ตัว ผมขอเลือกเป็นตัวนี้แล้วกันเนาะ จะเอามาเป็นตัว damage นะ แล้วก็ ในตู้นะครับ ตัวละครปัจจุบัน ก็มีถึงแค่ตัวฮิวแสงนะครับ มีตัวไหนเพิ่มเติมขึ้นมาหรือเปล่า อ่ะ ไม่มีนะครับ ตอนนี้ก็มีแค่ฮิวแสงเนาะ แล้วก็จะเป็นตัวของ โมมอนมืดนะครับ ตอนนี้ก็มีผมสุ่มไปแล้วแต่ว่าสุ่มไม่ได้นะครับ ก็เลยเกลือ <laughs> เกลือนะครับ ไม่มีเพชรจะสุ่มมาด้วย หมดตัวละตอนนี้ มา เดี๋ยวเรามาสุ่มกัน ผมใช้แหวนในการสุ่มนะ ตัวนี้ มาลุ้นกันว่าจะได้หรือเปล่า มีอยู่ทั้งหมด32แหวน แหวนทั้งหมด32วง โอ้โห ก็เกลือเหมือนกับเซิร์ฟเวอร์ซีแหละ เกมเนี้ย เกลือเหมือนกันหมดแหละ <laughs> โอเคไป กด มาลุ้นกันว่าจะได้หรือเปล่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมรีวิวให้นะสำหรับตัวละครตัวนี้เนาะ วันนี้เดี๋ยวกะว่าตอนแรกกะว่าจะมาดูคลิปไงแต่ว่า ดูไม่ได้แล้วเขา re season เฮ้ย ได้ทองด้วย re season ใหม่ไปแล้ว ขออย่าหลุด rate ขอหน้าตู้ โอเค แจ๋วเลยครับสำหรับตัวละครตัวนี้ขอ cap ไว้ก่อนจะได้เอาไปทำปกด้วย โอ้โห สวย ก็ได้มานะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราไปปั้นแล้วก็ลองใช้งานดูแบบคร่าวๆก่อนแล้วกันเนาะ ตอนนี้ทีมผมก็ ค่อนข้างเกลือ <laughs> คือได้ตัวใหม่มาก็จริงแหละแต่ว่า เนี่ยไม่ค่อยมีตัวอะไรดีเลยอะตัวแบบว่าตัวที่เราใช้เพชรสุ่มแบบจ๋าๆเนี่ย ยังไม่มีนะครับยังหาไม่ได้ ทีมที่เขาแนะนำก็จะเป็นทีมตัวนี้เนาะเล่นคู่กับตัวของชาวเทียไอดอลได้นะ แล้วก็เล่นคู่กับตัวเก่าๆได้โอเคแล้วก็เดี๋ยวอัพ skill ก่อน skill หลักๆก็คือเดี๋ยวอัพเป็น skill EX ก่อนแล้วก็อัพ passive ด้วย skill ใช้งานก่อนดีกว่าเนาะ มีอยู่8อันเลยนะโอ้โหอัพได้แบบรัวๆ คือผมเล่นไปเวลสูงกว่าไงเพราะว่าผมกวาดล้างทุกวันไงแต่ว่าของไม่ค่อยมี <laughs> ของไม่ค่อยมีจะอัพเนี่ยอัพได้แล้วแต่ว่าสมุดยังไม่ค่อยมี อ่ะอันนี้คือยังไม่ full นะเดี๋ยวผมขออัพตรงนี้เลย กด craft ได้ไหมเนี่ย มันไม่เหมือนกับเซิร์ฟ C เนาะ ของผมไม่ค่อยมีอ่ะ ไม่ใช่ไม่เหมือนครับของผมไม่มีจะ craft ถ้ามันมีให้ craft เนี่ย มันก็จะ craft ได้เนาะอ่ะอุปกรณ์ใส่ประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวเราลองไปใช้งานดูว่า ตัวละครเขาเป็นยังไง ขอลงด่านแล้วกัน เดี๋ยวสลับตัวก่อนเอาตัวหนูท่อไปก่อนแล้วกัน ปึ๊บ ใช้ทีมประมาณนี้เลยก็จะมีน้องพูดไม้นะครับแล้วก็ตัวอันเบโดแสงอันเบโดสีแดงนะครับแล้วก็จะเป็นตัว เดมิเอิร์ธร่างใหม่นะร่างนี้จะเป็นร่างตีเลือดไหล มาถึงเนี่ยเป็นตัวที่ไวมากนะ โอ้มีการตี ติด debuff ด้วยนะครับอันนี้คือ debuff อะไรอ่ะ เฮ้ยอันนี้คือมันเป็นตัวแจก debuff ได้ด้วยนะ น่าจะเป็นตัวที่ดีอยู่นะครับเดี๋ยวเราตีธรรมดาไปก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวมอนร่วงแน่นอนครับ อ่ะ มันเป็นตัวที่ไวนะสำหรับตัวนี้เนี่ยมันจะมีการ แจก debuff ถึง3อันเลยนะตอนนี้นะแล้วก็ skill 2นะครับก็มีการแจก debuff เหมือนกัน อ่ะ เดี๋ยวค่อยไปแปลภาษาเอาเนาะตอนนี้ยัง ไม่ได้แปลปึ้งเป็นตัวตีหมู่นะโอ้ยิงต่อครับโอ้โห debuff ตรงนี้มัน stack ได้ด้วยนะเห็นปะ อ่ะอันนี้เล่นคู่กับตัวน้องต้นไม้ปึ๊ก ต้นไม้นี่เสกหลับนะ เสกหลับเนี่ยถามว่ามันดีไหม คือมันก็โอเคแหละมันก็ พอที่จะดีอยู่นิดนึงนะครับแต่ว่าเวลาเราตีศัตรูเนี่ยศัตรูก็จะตื่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็ถือว่าเป็นตัวที่ ดีนะเอาตรงๆแต่ว่า อย่างที่บอกไปถ้าเราเล่นตัวตีหมู่ด้วยควรที่จะเอาน้องตัวเนี้ยถ้าน้องตัวเนี้ยเปิดก่อนใช่ไหม เปิดไปก่อนปุ๊บแล้วเราเอาตัวตีหมู่ตีตามไปเนี่ยยังไงก็ตื่นหมดเลย มันก็มีข้อเสียตรงนี้แหละ แต่ว่าถ้าให้น้องเขาช้ากว่า ก็ได้นะให้น้องเขาช้ากว่าตัวของเราก็คือตัวที่1 2 3ออกแล้วแล้วน้องตัวนี้ค่อยออกไปใช่ไหมแล้วพอจะถึงเธอศัตรูเนี่ย มันก็จะหลับหมดเลยแต่นี้ก็ถือว่าดีเดี๋ยวเราเปิดไปด้วย skill ulti ก่อน ปึก ติดไปครับ แล้วก็เดี๋ยว ulti ตรงนี้ตาม ฝึก ลดความเร็วด้วยนะมันคล้ายๆกับตัวของมาเล่อะ แล้วเดมิเอิร์ธยิงไปครับโอ้โห debuff เต็มหัวเลย <laughs> อ่ะ debuff เต็มหัวเลยครับแล้วก็ตัวนี้ที่เราได้สุ่มกันแล้วเนาะสำหรับตัวของอันเวโดสีแดงนะแต่ว่าตัวนี้เป็นตัวไม่ limited สำหรับเซิร์ฟเวอร์จีน หาได้ง่ายๆเลยตัวนี้ อ่ะก็ประมาณนี้นะสุ่มกาชาให้ดู สุ่มไปประมาณเท่าไหร่เอง22 ครั้งเนาะผมเหลืออยู่ประมาณ12วงนะแหวน อ่ะเหลืออยู่10วงเนาะ คือเดี๋ยวเราเอาตัวชาวเทียเกาะแดงมาด้วยไหม คือตัวนี้คือมันยังไม่มีตัวละครใหม่ๆไง เดี๋ยวผมขอสุ่มเอ้ยนี่สุ่มแค่8เองนะ ตู้นี้10ตู้นี้8เอ้ยแปลกดีเหมือนกัน เดี๋ยวเราขอเลือกตัวก่อน ก็อ๋อมันเป็นตู้อะไรอ่ะเป็นตู้กิจกรรมเหรอผมเพิ่งสังเกตเห็นนะ ไปเราไปกดด้วย เอาเป็นชาวเทีย ชุดเกาะ ไม่รู้ว่าสุ่ม8ครั้งเนี่ย มันลดราคาเราจะได้เลยหรือเปล่านะครับ มาลุ้นกัน ปึ๊บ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  ได้เลยนะมันการันตี1ตัวเลยนะน่าจะใช่นะครับโอ้ทีนี้ถือว่าแบบดีเลยนะโอ้โห <laughs> ได้กาเซฟเลือกชาวเทียไปได้กาเซฟเฉยเลย อ่ะ คือผมโดนการันตีหรือเปล่าเนี่ยหรือมันเป็นตู้ limited ก็สุ่มทีละ8เลยแหละมันก็ ผมไม่มีเพชรด้วยนะ ไม่งั้นจะสุ่มให้ดูแล้วแต่เกมเนี้ยลองย้อนกลับไปดูนะว่าผมถึง rate การันตีหรือเปล่าแต่ว่าไม่น่าถึง rate การันตีเนาะเพราะว่าผมก็เพิ่งได้ตัว SSR มา โอ้ไม่งั้น ตู้นี้น่ะมันสุ่มได้ทั้งหมด 5,000 ครั้งเลยนะ ถ้าสุ่มทีละ8แล้วมันการันตีนี่คือแบบแจ๋วเลยนะ <laughs> มันจะช่วยผู้เล่นใหม่หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันโอเคประมาณนี้แล้วกันเนาะมาสุ่มกาชาให้ดูเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมรีวิวให้สำหรับตัวเนี้ยเดี๋ยวแปล skill ให้นะครับเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้แปลตอนแรกกะว่าจะมาทำคลิป PVP อะแหละแต่ว่า มันไม่มีให้ดูแล้วเนาะแล้วก็ตรงนี้ นะครับตรงนี้คือ เพิ่งเวล50กันอยู่เลยถ้าคนที่แบบว่า เวลสูงๆกันเนี่ยเขาไปกันไกลแล้วไงผมไม่ได้ค่อยเข้ามาตี เนี่ยกดดูไม่ได้นะว่าเขาใช้ตัวละครไหนกันบ้างเนาะ อ่ะก็โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับในส่วนของคลิปวิดีโอนี้เนาะ เดี๋ยวผมมีกิลอยู่ อันนี้ผมเดี๋ยวให้ดูคนในกิลว่า เขาตั้งตัวละครไหนกันไว้บ้าง อ่ะเวล111เนาะคนนี้ ใช่ไหมเนี่ยผมกดผิดหรือเปล่านี่ เขาก็ไม่ได้ค่อยได้ตั้งตัวอะไรกันไว้นะผมจะดูมันก็ดูไม่ได้เนาะ แต่มีคนนี้ตั้งน้องเคียวไว้น้องเคียวใส่เป็นเซตนี้นะ สำหรับคนที่แบบว่า อยากจะเห็นเซตน้องเคียวที่เขาใส่กันโอ้ก็ประมาณนี้ speed คือแบบไวมากนะ225นะ ถือว่าไวจัดนะแล้วก็น้องแท้งตัวนี้ ใส่เป็นโอ้โหทำไมหมวกเป็นอะไรเนี่ย <laughs> ไม่น่าใส่แบบแล้วแต่ความชอบอ่ะ เดี๋ยวขอดูเวลที่มันสูงๆกว่านี้หน่อยมีไหม เวลเยอะๆ กว่านี้ เวลเยอะกว่านี้ไม่มีแล้วครับมีแค่นี้แหละนะก็ลองดูแล้วกันนะสำหรับในส่วนของคนที่มาเล่นแบบเซิร์ฟจีนแล้วก็ใครที่อยู่กิลแบบกิลดีๆอ่ะก็ลองดูส่องดูว่าเขาใช้ตัวละครไหนกันบ้างนะครับเนาะโอเคประมาณนี้แล้วกัน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันเนาะวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ